และที่สำคัญพระเดชพระคุณหลวงพ่อจะสอนเสมอว่า คนดีต้องไม่ตีใคร เราจะต้องไม่ทำร้ายบุคคลอื่น ไม่เปรียบเทียบกับบุคคลอื่น แล้วก็ไม่ยุแยงให้บุคคลอื่นเกิดความเศร้าหมองเด็ดขาด ถ้าบุคคลอื่นบุคคลใดหรือแม้แต่ตัวเราเอง ยังกระทำสิ่งต่างๆเหล่านี้อยู่ จงพึงสำรวจจิตของเราเอง เราเป็นนักปฏิบัติ ถ้าสิ่งเหล่านี้มันยังกินใจของเราได้ ต้องกลับมาไต่ตองเราให้ได้มากที่สุด เราจงโทษโจทย์ความผิดของตนให้ได้มากที่สุด ส่วนความผิดของผู้อื่น ไม่ต้องไปมอง ไม่ต้องไปเพ่งจ้อง ไม่ต้องไปคิดถึงว่าเขาทำไมผิดอย่างนั้น เขาทำไมผิดอย่างนี้ ถ้าเราช่วยแก้ไขได้เราก็ช่วย แต่ถ้าเขาไม่สามารถที่จะให้เราช่วยได้ เราก็ละความรู้สึกนั้นเสีย กลับมาดูจิตของเราว่าไปเพ่งจ้องคนอื่นหรือเปล่า เมื่อเรารักษาใจของเราแบบนี้มานะทิฏฐิของเราก็จะน้อยลงเบาบางลง ดังนั้นวันนี้พวกเราได้มาสร้างความดีแล้วตั้งแต่เช้า ตั้งใจมาดีแล้ว น้อมนำในสิ่งที่เรียกว่ากุศลที่เราจะได้สร้างตั้งแต่ในช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่าย ด้วยการให้ทานของพวกเราเอง เรามาทำเอง เดินทางมาทำเอง ตั้งใจทำเอง กุศลก็เกิดขึ้น ใจเราก็น้อมได้ง่ายขึ้น เราได้มารักษาศีลเอง เพราะอย่างน้อยๆ ก่อนหน้านี้เราจะพลาดพลั้งเผลอไปผิดไปอะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้เราได้มารักษากายของเรา รักษาใจของเรา แล้วก็รักษาความรู้สึกต่างๆ ที่มันยังเศร้าหมองอยู่ กรรมบท10ของเราอย่างน้อยๆ เราก็ได้ใช้ในช่วงนี้ และสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือ พวกเรานั้นก็ได้มาแสดงออกถึงการเคารพคุณของพระพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระอริยสงฆ์ ด้วยการมาตั้งใจปฏิบัติ ด้วยตัวของเราเอง ด้วยใจของเราเอง โดยการปฏิบัติของเรานั้นก็เจริญพระกรรมฐาน ตามพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งนี้ที่เรียกว่าบุญที่การทำให้เกิดขึ้นด้วยกายด้วยใจของเรานั้น ขอให้พวกเราน้อมให้ได้มากที่สุด อย่างน้อยๆ วาระใดก็ตามที่มันบีบคั้นพวกเรามากๆในชีวิตประจำวัน หรือในจิตใจของเราเองก็ตาม ให้น้อมนึกถึงบุญว่าครั้งหนึ่ง เราเคยได้สร้างบุญแบบนี้ไว้ในเขตพระศาสนา ขอบุญเหล่านี้จงมาเมตตาช่วยปัดเป่าอุปสรรค ที่มันทำให้ลูกตอนนี้เป็นทุกข์ให้คลายลงด้วยเถิด ค่อยๆอธิษฐานขอแบบนี้นะครับ ทั้งภายนอกและภายในของเราจึงจะสามารถที่จะเกิดความบรรเทาเบาบางลงไปได้ แต่การที่จะน้อมนึกถึงในใจของเราได้นั้น ก็ต้องอาศัยการที่ใจของเราจำผลบุญที่เราได้สร้างมาเอง คิดเองมาทำเอง แล้วก็เกิดอารมณ์อิ่มเอง อันนี้จึงเป็นสิ่งที่เรียกว่าบริสุทธิ์ ใจของเรานั้นตั้งใจมาดีแล้ว คือเจตนาเป็นองค์คุณหนึ่งที่เป็นองค์ประกอบของบุญ สิ่งของที่เราเตรียมมาหรือความรู้สึกหรือวาจาหรือกายที่เราเตรียมมา เป็นของบริสุทธิ์นั่นก็เป็นองค์ประกอบที่2และที่3คือผู้รับมีความอิ่มเอิบใจเป็นเนื้อนาบุญ ท่านก็เป็นผู้ที่ทำให้ใจของเรานั้นอิ่มเอิบจากการทำบุญ นั้นก็เป็นองค์ประกอบอันที่3ดังนั้นเวลาเราทำบุญกุศลทุกครั้งให้3องค์ประกอบนี้มีความบริสุทธิ์ มีความเบาเป็นละหุตา มีความอิ่มใจคือปิติให้เกิดขึ้น เมื่อนั้นอารมณ์จิตใจของเรานั้นก็จะแทรกซึมสู่เนื้อจิตของเรา เมื่อใดก็ตามเราเกิดความเศร้าหมอง ให้น้อมนึกถึงกุศลตรงนี้ไว้ ให้มากที่สุด แล้วสิ่งใดก็ตามที่เป็นอุปสรรคของพวกเรานั้นก็จะมาลายหายไป แล้วก็จะผ่านอุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้ ทั้งภายนอกและภายใน